ท่านผู้ชมครับเมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะฮะงานพระราชพิธีสมมงคลนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวย้อนกลับไปดูที่จังหวัดสุโขทัยกันหน่อยนะครับถือเอาวันสำคัญนี้เนี่ยเป็นฤกษ์ดีมงคลนะครับอัญเชิญพระเศียรพระสมเด็จพระร่วงเจ้าขึ้นประดิษฐานบนองค์พระพุทธรูปณลานมณฑลพิธีหน้าองค์สมเด็จพระร่วงเจ้าวัดสังฆารามนะที่ตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งก็ได้อัญเชิญพระเศียรองค์สมเด็จพระร่วงเจ้าเนี่ยนะฮะสูงถึง
ค่ะ อือฮึ
สามสิบห้า เมตร แทนคุณของแผ่นดิน ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา น้อมระลึกอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะครับ องค์สมเด็จพระร่วงเจ้าองค์ใหญ่มีพระนามเต็มว่าพระพุทธอสีติวัสสามหาบพิตรนะครับ
อืม
ขนาดความสูงเนี่ย สามสิบห้า เมตร กว้าง เก้า เมตร ในโครงการสร้างพระใหญ่คืนสู่มาตุภูมิ
ค่ะ
ของคนไทยนะครับ โดยมีพระเดชพระคุณพระโสพลธรรมวงศ์ท่านเจ้าคุณน้อยเจ้าวาดวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ มีดรสุชีราพรทวานนท์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาและดรพอพันธ์สนเจริญกรรมการสภามหาวิทยาลัยประธานฝ่ายฆราวาสรวมถึงข้าราชการสำนักพุทธพุทธศาสนิกชนมาจากทั่วประเทศเลยมีเสียงสัมภาษณ์ได้ฟังกันนะครับ
ค่ะ
ก็ขอเจริญพรณที่แห่งนี้ ที่นี่คือพุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรติ เป็นพระพุทธอุทยานที่จะได้บังเกิดขึ้นในการตอบแทนคุณแผ่นดินอันเป็นมาตุภูมิของคนไทยณที่นี้คือจังหวัดสุโขทัยเป็นพุทธอุทยานที่สร้างขึ้นณวัดสังฆรามตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านลันหอยจังหวัดสุโขทัยกำลังดำเนินการสร้างพระพุทธรูปณพระองค์ใหญ่นะแทนคุณแผ่นดินโดยเฉพาะอดีตราชวงศ์พระร่วงเจ้าอันเป็นมาตุภูมิของคนไทยทำไมอาตมาภาพและพุทธศาสนิกชนนั้นจึงได้สร้างพระองค์ใหญ่นี้ขึ้นมานะก็เพราะว่านึกถึงนะความเป็นพระพุทธศาสนาในกรุงสุโขทัยที่เจริญรุ่งเรืองมากอดีตบูรพมหากษัตริย์ที่เราเรียกว่าพระราชวงศ์พระร่วงเจ้านะได้อุปถัมภ์นะพระพุทธศาสนามามากมายส่วนใหญ่ล้วนแล้วมาแต่กรุงสุโขทัยเช่นหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรพระศากยมุนีนะพระศาสดาที่วัดสุทัศน์ก็มาจากที่อัญเชิญไปจากนะกรุงสุโขทัยพุทธชินสีก็มาจากยุคสุโขทัยพระปางลีลาที่สวยที่สุดที่อยู่ที่วัดเบญจมบพิตรก็อัญเชิญไปจากสุโขทัย อยู่ที่วัดเบญจมบพิตรก็อัญเชิญไปจากสุโขทัยพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่เรารู้จักก็อัญเชิญไปจากกรุงสุโขทัยรวมความแล้วสรุปง่ายๆว่าอัญเชิญไปจากกรุงสุโขทัยแทบทั้งสิ้น รวมความแล้วนักปราชญ์และนักโบราณคดีบอกว่าพระพุทธรูปที่สำคัญเนี่ยออกไปจากกรุงสุโขทัยเนี่ยราวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่ารูปแต่หันกลับมามองที่กรุงสุโขทัยกับไม่เหลือพระพุทธรูปเหล่านั้นอยู่ประจำกรุงสุโขทัยคืออยู่ที่ตั้งมั่นเลยหลักศิลาจารึกของพระร่วงเจ้าได้กล่าวบทบทหนึ่งไว้สำคัญมากว่าบ้านนี้เมืองนี้ไหว้ดีไหว้ถูกบ้านนี้เมืองนี้ก็เจริญก็รุ่งเรืองแม้มาดบ้านนี้เมืองนี้ไหว้บดีไหว้บถูกบ้านนี้ก็มิเจริญมิรุ่งเรืองอาตมาในฐานะเป็นชาวสุโขทัยอาตมายอมรับในฐานะอาตมาว่าสุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองโบราณจริงๆเหมือนกับจะเป็นเมืองปิดนี่ทัศนคติส่วนตัวของอาตมาวันนี้นะเป็นดิถีฤกษ์มหาจักรพรรดิได้อัญเชิญพระพักตร์ของพระร่วงเจ้าเนี่ยขึ้นประดิษฐานต่อองค์พระท่านโดยเฉพาะในวันนี้เป็นวันสมมงคลนะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยถือฤกษ์นี้เป็นฤกษ์มหาจักรพรรดิได้ถวายเป็นพระราชกุศลในการอัญเชิญพระเศียรนี้ต่อยอดและก็ญาติธรรมทั้งหลายก็ขออนุโมทนาร่วมบุญกันในโอกาสนี้เพราะว่าการต่อเศียรพระเนี่ยถือว่าเป็นการต่ออายุเป็นการต่อนะความเป็นมงคลสะเดาะสิ่งที่ร้ายให้นะกลับกลายเป็นดีนะแล้วก็เป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่สุดที่พระองค์นี้ยืนใหญ่ที่สุดในประเทศไทยต่อเศียรพระองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ขอนะเจริญพร
อ่าอ่าในพิธีนี้เป็นอัญเชิญพระเศียรใช่ไหมฮะแต่ว่าวันที่
ค่ะ
เก้า กุมภาพันธ์เนี่ยจะอัญเชิญพระเกศมาลานะฮะต่อจากวัดอินทรวิหารบางขุนพรหม
อืม
แล้วก็จะขึ้นประดิษฐานที่พุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรติวัดสังขารามนะฮะที่บ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับเดี๋ยวฝากหน้าเพจเอาไว้นิดนึงนะฮะเผื่อใครที่อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญเนี่ยนะฮะก็เป็นเพจของวัดอินทรวิหารนะครับฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับศูนย์ สอง สอง แปด สอง สาม หนึ่ง เจ็ด สามครับ
อืม ค่ะ